สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านเอ่อตอนพิเศษนะครับ วันนี้เป็นวันที่ห้านะครับ ตอนพิเศษนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะถึงตอนพิเศษเนี่ยก็จะขอแนะนำช่องเรานิดนึงนะครับ ช่องเราก็จะนำเสนอ คอนเทนต์นะเป็นแบบ real content ที่เกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับ เอ่อการต่อเติมบ้าน renovate บ้านและตกแต่งบ้านนะครับอ่า วันนี้เนี่ยนะครับ จะ ชวนมาคุยเรื่องอะไรนะครับ ก็เป็นในหมวดของวัสดุก่อสร้างนะวัสดุก่อสร้างนะครับ วัสดุก่อสร้างปกติเนี่ยก็ พวกผนังเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นอิฐมวลเบานะครับ หรือ ถ้าเป็นแบบนู้นก็จะเป็น อิฐแดงนะอิฐมอญอิฐอะไรก็แล้วแต่มันก็มีประมาณไม่กี่ชนิดนะมีอิฐแดงๆอย่างนั้นนะหนึ่งชนิด แล้วก็ อิฐมวลเบานะแบบนี้นะครับทีนี้เอ่อของเราเนี่ยเนื่องจากพื้นที่มันเยอะมาก นะก็ถ้าจะมาก่อแบบนี้เนี่ยเอ่อจะช้านะครับจะช้าวันหนึ่งเนี่ยเอาว่า ได้ประมาณแผงเดียวนะ แผงเดียวเพราะว่าไม่ได้ก่ออย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาต้องทำเสาเอ็นนะทำเสาเอ็นรอเสาเอ็นเนี่ยเสาเอ็นทับหลังนะเอ่อเนี่ยเสาเอ่อเสาเอ็นนะทับหลังด้วยดังนั้นก็ถึงจะก็คือถ้าเอาคนมาเยอะๆเนี่ยก็ต้องเอ่อเสียค่าแรงงานเพิ่มขึ้นนะครับทำให้เอ่อ พื้นที่เอ่อเขาเรียกต่อหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยเนี่ย ต้นทุนต่อหนึ่งหน่วยหมายถึงว่าต่อหนึ่งตารางเมตรเนี่ยก็จะแพงขึ้นนะแล้วก็เลยช้าด้วยนะทีนี้ก็จะมีแบบผสมผสานนะเราก็เลยพิจารณานะครับนำ จะเรียกว่าเทคโนโลยีใหม่หรือเปล่านะก็ไม่ใหม่นะก็ใช้กันเยอะแต่ว่าเพียงแต่บ้านทั่วไปอ่ะไม่ได้ใช้นะครับก็จะเป็นนี่ผนัง ผนังเซราวอนะครับ มันก็จะประมาณนี้เนาะของเราสั่งมาหลายไซส์นะขึ้นอยู่กับขนาดนะครับอย่างอันนี้ก็คือ เจ็ดจุดห้า นี่ความหนานะ ยาวนะยาว แล้วก็กว้างนะกว้าง standard ละเนี่ยสามสิบห้านะครับ สามสิบห้า นะครับสามสิบห้านะครับแล้วก็มีรูๆแบบนี้นะแล้วก็เนื้อในก็จะเป็นแบบว่าเป็นคอนกรีตนะแล้วก็มีอิฐมีอะไรด้วยนะครับก็จะเบาแต่ว่าถึงแม้เบาเนี่ยก็นี่ก็เกือบ เกือบร้อยกิโลนะครับต่อหนึ่งแผ่นนะครับในการขนย้ายก็ เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพิจารณานะครับอ่ะลักษณะมันเป็นยังไงนะครับลักษณะก็จะเป็น นี่เป็นลิ่ม เป็นลิ่มนะครับเอามาสอดใส่กันนะครับแล้วก็ส่วนการติดตั้งนะถ้าท่านใดสนใจนะครับติดตามชมนะครับก็นี่เลยมองมาตรงนี้นะข้างล่างนี้มีคำว่ากดติดตามนะครับก็เอานิ้วนะแตะตรงนั้นนะครับก็จะกดติดตามแล้วติดตามดูได้นะครับอ่าทีนี้เล่าต่อนะครับ วิธีการโดยทั่วไปเป็นแบบนี้ นะครับจะมีเสาเอ็นมีทับหลัง อย่างนี้นะมีเสาเอ็นมีทับหลังซึ่งต้องใช้เวลาในการเขาเรียกการตั้งนะ การเล็ง นะครับทีนี้จะเป็นอันนี้เนี่ย ถ้าเป็นอันนี้นะ ไม่ต้องมีเสาเอ็นไม่ต้องมีทับหลังเลยนะแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดในเรื่องว่า มันจะต้องตัดนะตัดให้มันได้ระยะแต่ว่าอันนี้เราสั่งมาตามระยะเลย ตามระยะที่เราจะใช้เนี่ยนะครับเอ่อเนี่ยถึงถึงคานเนี่ยนะครับจากพื้นถึงคานเนี่ย เราสั่งมาละนะเรียบร้อยตามระยะแต่ว่าก็จะเว้นเอ่อตามเขาเรียกเว้นไปเว้นช่องเป็น technical นะ gap technical gap เว้นไว้ห้าเซนเพื่อประโยชน์ในการที่จะติดตั้งนะครับเอ่อแล้วก็จะมีพวกปูนเนี่ยเขาก็จะแนะนำมาเลยว่าให้ใช้ปูนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นวันจันทร์นะเราก็จะเอ่อมีมีเจ้าหน้าที่เนี่ยของที่เนี่ยนะเซราวอเนี่ยมาสาธิตแล้วเราก็จะ ติดตั้งกันเองนะหลังจากนั้นนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดตามดูนะครับก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งอีกแบบหนึ่งที่นอกเหนือจากที่หลายท่านนะเคยเห็นนะครับเคยเห็นก็จะเป็นอิฐแบบนี้นะก็ก่อแบบแบบเนี้ยมันก็ต้องมีเสาเอ็นนะมีเล็งแนวแต่อันนี้ก็เล็งแนวเดียวเลยนะครับเป็นแผ่นๆเลยเหมือนแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับอย่างนี้นะครับท่านใดที่สนใจก็กดติดตามนะหาปุ่มกดติดตามให้เจอนะครับแล้วก็ติดตามนะครับวันนี้ก็ เป็นช่วงว่างนะระหว่างที่รอรถปูนเที่ยวที่สองนะยังไม่มาจริงๆสั่งให้มาทุกสี่สิบนาทีนะ อืม ก็นี่น่าจะ ที่ตามไปก็มาละเที่ยวที่สองออกมาละนะกำลังเดินทางโอเคงั้นเอ่อเดี๋ยวเราก็เอ่อจบคลิปนี้กันเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาแล้วนะครับมาเที่ยวที่สองนะถือว่าโอเคนะวันนี้เอ่อบ่นไป เอ่อ บ่นไป หลายคำนะตั้งแต่เที่ยวที่แล้วนะ <laughs> ก็เที่ยวนี้นี่เหมือนมี action นะที่ดีนะที่ดี นะตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ก็ติดต่อกลับมาเพื่อยืนยันนั่นนู่นนี่นะถือว่าทาง ซี แพ็ค ก็ใส่ใจกับการ คุณภาพของการบริการนะครับอันนี้ถ้าดีก็ชมนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปติดตามการเทคอนกรีตต่อนะครับเดี๋ยวท่านใดที่สนใจก็กดติดตามนะครับจะได้ดูการผสมและผสานระหว่าง วัสดุชนิดเก่าและใหม่นะอันนี้ก็ถือว่ากลางเก่ากลางใหม่นะถ้าเก่าเราเป็นอิฐมอญอิฐแดงอันนี้ก็ เป็นอิฐกลางเก่ากลางใหม่อันนี้คือใหม่นะครับแต่จริงก็มีหลายแบบนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในแบบที่มีหลายๆแบบนะที่เป็น ผนังมวลเบานะครับอ่ะยังไงลองดูนะครับเดี๋ยวผมขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ